นี่พี่น้องปลาโอ้ยพุ่นนะ
ข้างหน้าดู
ปลาซิวปลาอีดครับปลาอีดหลายๆนี่มาเบิ่งดูนี่ปลาอีด ส่วน หลายๆพี่น้อง แต่สะออนครับ ปลาพี่น้องปลาสะออน เต็มตรงเลยนะ โอ้ ปลาโถ
ลงขี้เลือด
เป็นปลาซิวหางแดงปลาขาว ปลาอีด ปลาอีดหลายครับโอ้หมกแสบเลยนี่สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ผมมาอยู่ที่ หน้าครับหน้าของแม่ยายอยู่ที่บ้านหนองนาหาร ตำบลนาซ้อ อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับ มื้อนี้มาหน้าแล้วก็ มายามตรงครับ ปลาหลายหลายพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งว่าเป็นจังไดครับ นี่พี่น้องปลาโอ้ยพุ่นนะ ปลาซิวปลาอีดครับปลาอีดหลายๆนี่มาเบิ่งดูนี่ปลาอีด
เฮ้ย
เอา นี่เอาปลาพลาเนี่ยเอาปลาพลากันมาเนี่ย
สวัสดีค่ะ มาเยี่ยมมายามปลา
ยามปลาพุ่นนะ
เดี๋ยวกระแตดูยังไง ว่าตรงไหนมันเยอะ
หุ่นปลา ปลากำลังสิลงครับนี่ปลาลงตรง เอ้าปลาอีดหรือปลาซิวนี่
ปลาดกเขา กับปลาอีด
ปลาอีดกับปลาซิวหางแดงนะคล้ายๆ
อันนี้บอกกำลังสิรอลงนะ เดี๋ยวๆกำลังไป
ที่มันสิไหลลงไปทอนี่ครับ ส่วน หลายหลายหลายพี่น้อง แต่สะออนครับ
เด็กก็พูดว่าหัน
พุ่น ปลาลง
ก็พูดนะอยู่ท้ายรถเลย
ปลาไปเบิ่งทางมันลงมานี่มันนี่ทั้งพี่ตรงเขาอยู่ทั้งพี่มานี่ โอ้สะออนสะออนพี่น้อง โอ้น่าแต่กำลังสิลงไป ที่ ตรงสองอันเฮา ขวาซ้ายโอ้ขาวๆนี่ปลาลงตรง
กระดุมมาจากอัน
หลาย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 
ละมาตื้อกันเลย
ปลาพี่น้องปลาสะออน เต็มตรงเลยนะ สิได้อยู่จัก
แต่ว่าอันนี้ถือว่าน้อยได้นี่
น้อยมันบ่เนี่ย ปกติไอ้หลายบ่นะแต่ ปกติหลายกว่านี้บ่ อันนี้เพิ่นยามไปแล้วเท่านึงแม่นบ่มื้อเช้านี่
ไป โอ้ยตัวเดียวเอง
ตอนปลาเดี๋ยวจะเบิ่งครับพี่น้องครับ แต่ก็ลองสิลงไปยามเนี่ย ขาวๆนี่แม่นบ่เด้อพี่น้องนี่ขาวๆนี่
กัดทำไมล่ะ
นี่ ปลาลงตรงมันแดดมานี่ แดดแห้ง ใกล้สิเบิดฝนแล้วปลาก็เริ่มลงห้วยลงหองนะครับ เขาเขียว โอ้สิ มาแม่ยายครับทั้งพุ่นแม่นเบิดเลย ไล่ไปแต่พี่ละพุ่นฮอดเถียงหน้าอยู่ทั้งพุ่นครับใกล้ๆพุ่น เอายาม ยามตรงก่อนนี่เฮา เอาตัวใดก่อน
ก็ได้
ตัวน้อยๆมันบ่ถึกแล้ว
มันรอดมันรอด
มันรอดมันรอดต้องใส่อะไร
เอามาอันยามตรงก่อนปลาพละ
เดี๋ยว กระแตลงต่อตาม เอียด
พี่มาทั้งพี่
อ๋อเป็นยังเนี่ย
มาเบิ่งปลาบ้านี่
ปลาเล็กปลาน้อย
สมัยมีแต่ปลาหน่อยเนาะ
ปลาเขาปลาเขาปลา
ป ลาอีดปลาขาว ปลาซิว ปลาใหญ่บ่ลงบ่
ไม่เห็นมีแต่เลย
นี่นะข้าวขาวนี่แม่นบ่พี่น้อง
บ่ได้รู้
เออ
ไหน
ตรงที่หลายกว่าตรงที่สองพี่ตรงที่
ตัวนี้ลืมเอานี้ลงไป ลืมเอาขวดใส่
กดใส่มันลอย
แม่น ปลาจังบ่ตาย
มาแล้วมาแล้ว อันเล็ก
ตรง หน้านี้เป็นหน้าปลาลงเนาะ แสดงว่าไก่สิเบิดฝนแล้วไก่สิฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้ว ปลามันก็เลยลง สิเตรียมลงห้วยลงหนองออกจากไหนาแล้ว อ๋อเบิ่งหน่อย โอ้ ปลาโถ
ลงขี้เนื้อ
เป็นปลาซิวหางแดงปลาขาว ปลาอีด ปลาอีดตะไลครับโอ้หมกแสบเลยนี่
อีกก็มี ลืมขวดที่นำโอเค
อันนี้ละลายแท้นี่เอายังมาส่วนเอาแต่
วันนี้มีตัวดอกมันน้อย ปลาเขา
เต็มเด้ง
เทแล้วบอก
ที่แล้วอันหนึ่ง
อีกอันนึง
เดี๋ยวอันพุ่นอันพุ่นหลายกว่านี้มาเนี่ยตัวพุ่น
เออแม่น
อันที่สองนี่
อันที่สอง
มีจักตรงนี่สองหรือสาม
ตรงตรงอันนี้
เอาละตรงทั้งพุ่นล่ะ
ใส่
อันเก่าพุ่นที่คูณ
บ่ใส่แล้วอย่าใส่แล้ว
หลายพอติ
มันค่อยกินก็พอ
<laughs> กินบ่ทน
ก็พอแล้ว
อ๋อปลาพลาดติสะดุ้ง
คือบ่มีค่ะบ่ลง
มันบ่ลงแล้ว
<laughs> ส่วนมันเปียดปลาหน่อยเนาะ
มันกินปลาน้อยมันบ่
ปลาหน่อยแล้ว อ๋อเบิ่งตรงที่สองมาเนี่ย สองอันตรงนี่ละขาวขนาด
มันจะยามก็คืออะไร แต่ วันละกี่ครั้ง
สองครั้งสาม ครั้งนี้แล้วนี่
สาม
สามเราบอกวันนี้
มาแรงอีกครั้งหนึ่งบ่
ตัวนี้คือหลายอยู่เลย
ฮะ
ลำไยอีกครั้งหนึ่งแล้วมันจะเน่าก่อน
เออ
ป๊าบตัวนี้หลายหลายหลายก้อนเมื่อกี้
เอาอันนั้นเอาคู่ถังไม้ลงมาให้เราแหละ
ได้อยู่ทำมาเก้านี่ละ
บ่ละ ขึ้นหันแหละ
อันที่สองหลายก้อนที่แรก
ฮะ
ป๊าบตัว ตรง
ปวดเอาก่อน
อันนี้จะปลาเล็กเนาะที่เอาไปเมื่อกี้
ปลาหน่อยเป็นปลา
ปลาดอกข้าว
นี่ปลาใหญ่
หน่อยพี่น้อง
ปลาดอกข้าวปลาซิว
อันนี้เรามกแซ่บ
หมกแสบเลยนี่
มันแต่ได้นะปลาอีพร้อม
ละเอียดนะมากละเอียด
ตัว
ปลาอันที่สองพี่น้องปลา
นี้จะก็ตัวนั้นเนาะ
โอ้ สุดยอดเลย สองตรงนี่ก็ได้ครึ่งถังแล้ว
ว่าเราบอกว่าเนี่ย
หมดแล้ว
สองตรงเอามีสองตรง
ตรงๆก็พอแล้ว
ได้
ตรงๆก็พอแล้ว
นี่มาเบิ่งปลาพี่น้อง นี่แค่สองตรงครับเอ้ยได้ครึ่งถังโอ้นะ สดๆเลย ขาวหน่อยปลาซิ่ว หางแดงปลาอีด โอ้หมกใส่ไฟตูนี่แซ่บเลยนี่ สุดยอดเลย ตอนไหนหลาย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 สะออน เป็นตาสะออน ทางมันลงอยู่ทางที่แหละครับ สะออนปลาพี่น้อง ดูหน่อย พี่น้องเห็นปลาป่ะเนี่ย ปลาซิ่วหางแดงปลาอีด ปลาขาวน้อย นี่ ปลา มันกำลังลงครับ ก็สิลอดท่อไปทางนี้ไปหาตรงเมื่อกี้นี่ละ อ่อนสอนพี่ มาน้ำคลองน้ำอยู่ข้าง ไอ้หน้านี่ละมีคลองน้ำ ปลากระลง มา โถ อ่อนปลาพี่น้อง บรรยากาศทงไฮ่ทงนาครับพี่น้อง อยู่นาแม่ยายวันนี้ ตอนบ่ายๆ นี่ก็ข้าวกำลังเขียวกำลังสิถอกแล้วครับ ข้าวกำลังสิออกดอกแล้ว นี่จังว่าปลามันลงโต่งช่วงนี้ น้ำกำลังไหลน้ำลง ก็เป็นสัญญาณว่าใกล้สิฮอดฤดูข้าวถอกข้าวหยังแล้วนะ ใกล้สิเบิดฝนปลาก็เลยลงครับ อากาศปลาลงโต่ง ส่วนห้องนี้เป็นหนอง หนองตามธรรมชาติของหมู่บ้านครับ เอิ้นหนองนาหาร โอ้ย พี่น้อง พี่น้องเบิ่งปลา พี่น้องเบิ่งปลา ปลา ปลา ปลามันสิลง ปลา ปลาหลายๆ แต่ส่วนมากเป็นปลาน้อยครับ ปลาซิว ปลาอีด ปลานี่ครับพี่น้อง ปู้นนะ เป็นหมู่ๆ อยู่ โอ้ หลาย หลาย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  พี่มาเบิ่งปลา เบิ่งปลา ปู้นนะ ปลาใหญ่ก็มีพุ้น แต่ปลาซิวที่หลาย เบิ่งดูนี่ ปลา พุ้น พุ้น
ยามนั้นที่เปียก
โอ้ นี่ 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 ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
เนี่ย
ปลาค่อ
อันนี้เขาไม่ให้ เขาไม่ให้ใช่ไหม
ปลาค่อยามแล้วมันขึ้นมาเต็มแบบนึง ปลาเนาะ ปลามันบ่ได้
เป็นหนองสาธารณะของหมู่บ้านครับ หนองนาหาร เป็นแหล่ง
เนี่ย ลงไปดู
เก็บน้ำนะครับ
คุณ ปลาตรงเนี้ยเยอะๆ แต่ว่าเรา อันนั้นน่ะ ปลา ทำไมเรา อันนั้นไม่ เนี่ย ดูดิ
เออ
ทำไมเรา อันตึกสะดุ้งมันบ่มา เอ้า
ปลาน้อย
บ่น้อยเด้อสาวเด้อ ลองไปดูดิ
เออ
พอเอาสะดุ้ง
ปลาหลายๆ
มันมาใหม่
<laughs> มันจากความ ครับ หนองน้ำ หนองสาธารณะครับ หนองนาหารนะครับ อ่างเก็บน้ำสาธารณะของหมู่บ้านใช้ร่วมกัน ใช้น้ำนะครับ ห้ามจับปลา เพิ่นบอก ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ